สวัสดีครับอยู่ช่องมหาเทพนะครับผม วันนี้มาอวดดีกับผมนะ allen นะฮะ ผมจะเอาจริงแบบ100%นะ ลงคลิปช่องบ้านแดงบ้านดำด้วยมา
Don't worry, this hamburger was just a prop.
อยาก ผมล่อของผมเลยนะ คือว่าผมโดนมาแบบ เฮ้ย ผมกับพี่โมชอบหยอกล้อกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เฮ้ยตั้งรูปมันเสียหายนะ อะไรแบบนั้นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ บทสั่งสอนนะครับผม เม็ดม่วง
ยินดีต้อนรับสู่
ด้วยนะ เกมนี้ผม
ROV
เป็นแนวทาง1-1ด้วยนะครับ ผมขึ้นของ damage ก่อนนะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3วินาที
ผมจะเล่นเอาจริงแบบเอาจริงแบบที่ผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใครชนะ60ดาวมา มันคนละแบบนะครับผม
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
เราจะเพิ่งเคลียร์ คลิปนะ มาแบบนี้เราเข้าไปเคลียร์เลยครับ ถึงแม้เราจะเริ่ม2ก่อน นะ
Watch out for the paint. This will stain.
เราพยายามเข้าไปหาคลิปแล้วเห็นไหมแต่นี้ขอพลาดนะทุกคน เราเล่น damage เต็มเลยอย่าไปกลัวเรา คิตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เห็นไหมแค่นี้ก็สู้เราไปได้แล้วเห็นไหมทุกคน ฝั่งเราไม่ยอมเล่นเซกับเรานะ เกมนี้เรา ต้องเล่นแบบโหด
Wow, puppy latte art.
โหดจัดๆเลย
These baristas are really impressive.
เพราะผมโดนมาเยอะ มันพลาดนะออกรองเท้าเกาะนะครับผมไม่จำ ต้นเกมไม่จำเป็นออกรองเท้าเกาะนะ ฝั่งนั้นถือว่าพลาดเยอะมาก เคลียร์คลิปครับผม
This will stain. My design is practical and appropriate for the theme.
เกมนี้ผมว่าไม่ได้กี่ตัวผมอยากเล่นแบบจบได้จบเลยนะครับ
This will stain.
แพ้ก็คือแพ้ นะครับผม ผมไม่ตอบด้วย ตอบทำไม จบ เห็นไหม เห็นไหมเราแค่นี้เราก็ได้เปรียบแล้ว เห็นไหม
A signature just for you.
อติมา ก่อนแบบนี้ เห็นไหม ก็อย่าไปสู้กับมันนะครับ แค่นี้เชิงเราก็ตึงพอ
Did you see Butterfly?
ก็รู้อยู่แล้วว่าใครตึงใคร ไม่ตึงนะครับ
She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
ฝั่งนั้นนำนะเราพยายามตีเงินนะแบบนี้นะครับผม
I splashed my art on the graffiti wall.
เราไม่ตอบนะทุกคนตอบเสียศักดิ์ศรีเรานะ
Come check it out. This will stain.
เราได้เปรียบนะครับดาวของ damage นะ ลงมา
Gotcha! Let me show you my true colors. Watch out for the paint.
จบได้จบครับไม่ กี่ตัวครับจบได้จบ
Beware of the dog.
มันอยู่ที่เชิงครับ
I need to work on that.
เขาเล่นกับผมไม่มีคำว่า6ตัวครับ มันอยู่ที่
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
เชิงใครเชิงมันนะทุก คนนะ
You'll be amazed. This will stain.
ลงมา เห็นไหมแค่นี้ เรากลับดีกว่าไม่เสี่ยง ชิ้นที่3ผมจะขึ้น Open Spear เพื่อเพิ่มความแรงนะทุกคนนะ
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
ให้มันแรง จัดๆเลยก็ ขึ้นดาบแดง เราได้เปรียบอยู่แล้วไม่มีดูนคี3-2นะ จู่ๆ ผมเล่นไลฟ์แพ้ว่าเอ้ยผมทำไมผมโม้
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
จัง ไอ้เหี้ยคนมันช็อตมันไม่จำเป็นตอนแค่ตอนนั้นปะ จริงไหมทุกคน
A signature just for you!
เห็นไหมแค่นี้ก็โดนผมแล้ว
Watch out for the paint!
You have defeated an enemy.
แค่นี้ก็ โดนผมแล้วเห็นไหม ประสบการณ์มันสอนนะครับทุกคนนะ ถ้าร่างเอาจริงผมคนละแบบไม่ใช่ร่างเล่นกับพี่โมนะ มันขึ้นตัดเลือดก็ไม่มีประโยชน์ครับ1-1 allen
I splashed my art on the graffiti wall.
1-1 allen ไฟฟ้าขึ้นตัดเลือด
Come check it out.
เดี๋ยวนี้ขึ้น Open Spear เลยครับขึ้น ตัวนี้ก่อน1 allen ไม่มีจำเป็นออกตัดเลือดนะทุกคนนะ ออกมาเสียอะไร ออกมาเสียพื้นที่ ออกของ
My design is practical
นี่เรานำนะ 5,700
and appropriate for the theme.
เห็นไหมคนดูอะไรกับพี่โมคนดูพี่
Want to touch my ears? Sure, but please be gentle, or they might fall off.
โมเขาไม่ พอใจผมแบบว่า เฮ้ยเวลาผมให้ challenge ผมให้ผม donate ได้จริงนะแต่คนนี้มันโดด
ลุยแล้วนะ Gotcha!
แบบขุดรถมาจากไหนอ่ะ
ด้วยกันก่อนเฮ้ยฉันละ Watch out for the paint!
Ultimate.
นะ รูนละ600 P21 นะครับผม เอาแค่10 นาทีก็พอ
This will stain. Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
ขนาด60ดาวยังหมอบให้ผมนะทุกคนนะ คนนี้นะมันเป็นใครเฮ้ย
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
3-0นะทุก คน มีปัญหาไม่สามารถตีกลับมา ได้
It does? Thank you.
ฝั่งนั้นอ่ะ
Let me show you my true colors! ข้างบนนี้
เห็นไหมแค่นี้ก็เสียเชิงผมแล้ว ดาบแดง ตรงนี้เราก็ได้เปรียบแล้วเอาแค่ดาบแดงอีกเล่มเราก็แรงเวอร์แล้ว
You notice the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
เราเลี้ยง คิดก็ได้นะเราไม่ต้องจำเป็นเคลียร์คิดนะ ถ้าเราเคลียร์ยังไงฝั่งนั้นก็ไม่ออกมานะ เห็นไหม
Gotcha! อยู่ด้วยกันก่อน บุกทะลวง ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน This will stain.
ผมไม่มีพลาดครับทุกคน
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
การตัดสินใจผมจะได้เปรียบกว่านะว่าเงินผมนำ อยากได้ผมก็เอามาเองสิผมไม่เคลียร์
Did you see Butterfly? She's the DJ that's dressed up as a gray wolf.
เนี่ยนี่คือจุดเด่นที่สู้อ่ะ คือเราได้เปรียบเราไม่จำเป็นเคลียร์
This will stain.
เว็บก็หา
ก่อน บุกทะลวง ข้างบนนี้ อยู่ด้วยกันก่อน
Shut down.
ผมเสียเปรียบนะครับเข้ามุมเกิน ไม่เป็นไร โดนดาบแดงก็รู้เรื่องแล้วครับ
I can't wait to see what other people look like.
ผมว่ารองเท้ากรอบไม่จำเป็นรองเท้าตีไวดีกว่า
Watch out for the paint!
You have defeated an enemy.
Want to touch my ears? Sure, but please be gentle, or they might fall off. Gotcha!
ถ้าตั้งแต่ออกตัดเลือดแล้ว พูดจริง 4ตัว
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
6 ตัวผมเอา6 ตัวดี กว่า
It does?
เนี่ยดาบถึกก็ไม่ช่วยอะไรนะ
This will stain.
เสร็จฉันละ
A signature just for you!
อยู่ด้วยกันก่อน
You have defeated an enemy.
ไปหาเซตที่แรงหนึ่งของ allen
My design is practical
เราขึ้นไปเลน
and appropriate for the theme.
ที่ผมประมาณเห็นไหม71เปอร์เลือกเท่าไหร่เลือดผมเยอะกว่าฝั่งนั้นแน่นอน
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
ทะลวงข้างบนนี้ อยู่ด้วยกันก่อน
Ultimate.
My spray can's
Shut down.
all broken.
อีกคิวเดียวเห็นไหม อี เก็บสกอร์คิวนี้ก่อน
I can't wait to see what other people look like.
ดาบแดงเท่าไหร่ อีกเล่ม
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
ทะลวง
ไอ้จริงเราชุดเดียวก็หายนะ เห็นไหม10ตัวอะไรมึงไอ้ สัสมึงเหลือ
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
กู 7 ตัวไอ้เหี้ย
ลุยแล้วนะ
แข็ง
It does? Thank you.
You have been defeated.
ไอ้เหี้ยมึงจะจบกูอะดิ มาเอาจริงละชนะ ขายรองเท้าไม่คุ้ม เคียวดีกว่า
I can't wait to see what other people look like.
ไม่ ยื้อตัวเองให้แรงอะดิ จบดีกว่า
I splashed my art on the graffiti wall. Come check it out.
ชนะนะทุกคน แม่งได้เกาะป้อมเกิน6ตอนแรก6-7ตัวนะเออเปลี่ยนเป็น10ตัว ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ คนกระจอกก็คือคนกระจอกนะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมหาเทพติดตาม ได้บ้านแดงกับบ้านดำนะครับ บ้านดำคือรู้จักเทพ allen ไหม อีกบ้านแดงก็คือ ทามลายchannel ขอบคุณครับ โอ้โห อดีตเม็ดม่วง แพ้มหาเทพ กูรั่วจัด จำไว้นะ แชปไปให้พี่โมด้วยนะ